Black Top หลังคาดำตัวสุดท้ายนะครับปี 2019 จดทะเบียน 20 นะครับหรือว่าพศ 2563 จากรถใหม่1,700,000 เศษนะครับ1,700,000 เศษ เหลืออยู่ตอนนี้ที่ผมขายอยู่ตอนนี้นะครับ 999,000 บาท นะ 999,000 บาทนะประหยัดไป 700,000 กว่าบาททันที สภาพคัดมาให้แล้วกิ๊บกิ๊บนิ่งๆ พร้อมกับยางใหม่ 4 เส้น นะครับยางใหม่ 4 เส้น แรงขึ้นขับดีขึ้นออปชั่นดีขึ้นนะครับออปชั่นดีขึ้นแล้วก็ได้รุ่นพิเศษด้วยนะครับได้รุ่นพิเศษด้วย ในราคาที่ผมบอกไว้แล้ว ว้าวแน่นอน Fortuner ช่วงนี้เนี่ยผมมีให้เลือกทุกราคาทุกรุ่นย่อย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใครที่พลาดคันก่อนไปสภาพพอๆกันไม่ 5-6 หมื่นโล จัดมาให้อีกแล้วนะครับใครที่พลาดคันก่อนสภาพเดียวกันปีเดียวกัน นะกับเจ้า Fortuner TRD Black Top หลังคาดำตัวสุดท้ายนะครับปี 2019 จดทะเบียน 20 นะครับหรือว่าพศ 2563 ก็คือรุ่นนี้เป็น TRD สุดท้ายแล้วหลังจากหน้านี้ไปก็จะเป็นตัว Legender นะครับที่เป็นรุ่นพิเศษตกแต่งจากโรงงานมาดูสภาพกันหน่อยสำหรับ TRD คันนี้ เปลี่ยนกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแต่งนะเปลี่ยนกระจังหน้าแต่งเป็น TRD แต่ว่าไฟหน้าเนี่ยเป็น Full LED อยู่แล้วนะครับเป็น Bi-Beam นะครับ Daytime Running Light เป็น Full LED อยู่แล้วโดยรุ่นของเขานะครับเพียงแต่ว่าไปเพิ่มชุดแต่งตัวนี้มานะครับเป็นสีดำกระจังหน้า TRD สีดำเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยเพราะวันนี้เองและก็ช่วงนี้เอง Fortuner ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ถือว่า อยู่ในช่วงโปรโมชั่นที่ ราคาดีมากนะครับราคาดีมาก ใครที่ชอบรุ่นที่ตกแต่งพิเศษจากโรงงานคันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับเป็น 2.8 TRD Black Top ขับเคลื่อน2ล้อไมล์ 66,000 กิโลนะครับปี 63นะครับปี 63 สภาพกิ๊บๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูห้องเครื่องด้วยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะสำหรับ FC ที่อยู่ทางไกลนะนี่ ครับสภาพกิ๊บๆนะครับเดิมๆให้ดูที่เพจก่อนนะครับเพจที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายท้ายสุดเลย หลังจากนี้ไปก็จะไม่มี TRD SPORTIVO แล้วเขาจะใช้ชื่อในนามชุดแต่งที่เป็น Legender นะครับเป็นเครื่อง 1KD 2,755 cc 177 แรงม้า หลุดจากตัวนี้ไปก็จะเป็น 204 นะครับตัวปัจจุบันและนี่คือ TRD สุดท้ายท้ายสุดใครที่ชื่นชอบอยากจะได้ในตัว TRD สภาพกิ๊บๆไม่น้อยๆนะครับรถปี 63 จากรถใหม่1,700,000เศษนะครับ1,700,000เศษ เหลืออยู่ตอนนี้ที่ผมขายอยู่ตอนนี้นะครับ 999,000 บาท นะ 999,000 บาทนะประหยัดไป 700,000 กว่าบาททันที สภาพคัดมาให้แล้ว กิ๊บกิ๊บนิ่ง ๆ พร้อมกับยางใหม่ 4 เส้น นะครับยางใหม่ 4 เส้นนะ คือถามว่า 60,000 โล ต้องเปลี่ยนยางไหม มันก็ก้ำกึ่ง ไม่เป็นไร มาถึงมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เราจัดการให้ใหม่ 4 เส้นนะครับ เป็นแม็ก 20 นิ้ว หน้าเงา two-tone ตรงรุ่นของ TRD SPORTIVO อยู่แล้ว กับราคา 909,000 รถปี 19.20 รถปี 63 นะครับ black top หลังคาดำชุดแต่งมาจากโรงงานหล่อๆ รุ่นนี้ขับหล่อๆเลยนะครับ ขับหล่อๆ เพราะว่าทั้งช่วงล่างที่เป็นชุดแต่ง TRD โช้คสปริง TRD ล้อ TRD ผมก็จัดยางใหม่ให้ด้วย ภายในเป็นเอกลักษณ์เบาะดำแดง เบาะไฟฟ้าคู่ ตัวนี้เป็นปุ่มออปชั่นใหม่นะครับเขาเรียกว่าออปชั่นใหม่ออปชั่น ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น auto stop บนนะตัวนี้ TRD ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือเน้นโทนดำแดงนะครับ เน้นโทนดำแดงรวมถึงตัวเบาะนะครับพวงมาลัยหน้าปัดก็จะเป็นโทนดำแดง เป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่สมัยรุ่นแชมป์แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นแชมป์ก็ยังเป็นดำแดงสไตล์นี้ รวมถึงมาเป็น Legender ที่เป็นบล็อกเครื่อง 2004 นะครับ ขับ 2 ขับ 4 แล้วก็ 2008 ขับ 2 เนี่ยก็ยังเป็นโทนนี้ ยกเว้นตัว Legender ที่เป็น 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อมันจะเป็นสี เทาเทาขาวดำขาวนะครับนี่ให้ดูหน้าปัด นะครับ ระบบหน้าปัดระบบไฟสมบูรณ์ไมล์66,000 กิโลนะครับ เช็คศูนย์ตลอดนะเช็คศูนย์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับใช้งานยาวๆ ครั้งต่อไปก็ 76,000นะครับ นะ ก็ออปชั่นก็เป็นตัว full ตัวเต็มขาดแค่ขับ 4 เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ2นะครับตัวท็อปขับ 2 ก็จะตัดด้วยหน้าปัดเนี่ยตัดด้วยคาร์บอน Kevlar นะครับตัวครอบคันเกียร์ต่างๆนะครับสวยงามลงตัวเป็น PPV Premium Sport นะครับจากค่าย Toyota ที่ ทำราคามาดีมากนะเป็นมือ 2 แล้วนะครับนี่ที่ผมบอกว่าเป็นตัวออปชั่น ปุ่มบนนะครับ auto stop บน VSC บนนะครับ Eco Sport Eco Mode Power Mode นะครับแอร์ดิจิตอลจอกล้องถอย navi มีมาครบ multifunction Cruise Control จัดมาครบครบ ออปชั่นจำๆแบบนี้ 999,000 บาทนะ Fortuner สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเพราะณปัจจุบันไม่มี TRD SPORTIVO นะไม่มี TRD SPORTIVO นี่คือ รถที่ผมเติมเข้ามา คันก่อนก็สภาพเดียวกันนะครับ ไม่ประมาณพอๆกันก็ FC หลายคนก็บอกว่าไม่ทันไม่เป็นไร Fortuner เราเติมมาเรื่อยๆ แล้วก็สภาพคัดสรรมาให้อย่างดี นะครับ สวยภายนอกภายใน ไม่เยอะรถสภาพใหม่ไม่น้อย ราคาประหยัดไป 700,000 กว่าบาทนะ คุ้มๆจบๆแบบนี้จัดมานะครับ มีคันไหนที่อยากจะตีแลกตีเทิร์นตีเปลี่ยนก็ยินดีนะครับ ยินดีรับแลกเทิร์นนะครับ ยินดีรับแลกเทิร์นคันนี้เป็นรถนิติบุคคลนะครับ ซื้อสดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ซื้อผ่อนก็จัดได้ทุกรูปแบบนะครับ ดาวมากดาวน้อยคุยกันได้ สภาพกิ๊บกิ๊บ นะเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงของJBL อยู่แล้วนะครับใช้งานแบบ กิ๊บกิ๊บนิ่งๆทั้งเครื่องเสียงที่เป็น premium audio นะครับภายในที่เป็นโทนเบาะหนังดำแดงนะครับ แอร์3ตอนเย็นสบายนะครับเป็นรถ7ที่นั่งที่ บ้านเราขายดิบขายดีมากนะครับในแบรนด์ Toyota ของ Fortuner ไม่ว่าจะเป็นทุกรุ่น ทุกสมัยตั้งแต่ออกมาแรกๆโดยเฉพาะตัว TRD ที่เป็นโฉม GD โฉมเนี้ยผมถือว่าขยายเป็น body ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ body ที่ใหญ่ขึ้น เครื่องแรงขึ้นนะครับเพราะว่าจากเดิมที่เป็น5 speed ตัวนี้มาเป็น6 speed นะครับเป็น6 speed จากแรงม้า171เป็น177ก็ แรงขึ้นขับดีขึ้น option ดีขึ้นนะครับ option ดีขึ้นแล้วก็ได้รุ่นพิเศษด้วยนะครับได้รุ่นพิเศษด้วย ในราคาที่ผมบอกไว้แล้ว ว้าวแน่นอน Fortuner ช่วงนี้เนี่ยผมมีให้เลือกทุกราคาทุกรุ่นย่อยก็จะทยอยโชว์มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวแรกนะครับตัวไฟหยักตัวแชมป์ตัว GD ตัวแรกแล้วก็ตัว TRD รวมถึงตัว Legender แล้วก็ Leader ตัวใหม่ล่าสุด เอา มาโชว์เรื่อยๆถามหา Fortuner ตอนนี้มีครบทุกรุ่นในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้วันนี้ก็ฝาก TRD SPORTIVO สวยๆนะครับปี 20 ปี 63 ไมล์ 66,000 กิโล 999,000 บาทเชื่อว่าแน่นอนอยู่ไม่นานอีกหนึ่งคันนะครับอยู่ไม่นานอีกหนึ่งคันช้าไม่ทันตัดสินใจช้าไม่ทันแน่นอนสายตรงส.ศักดาเบอร์เดิมนะครับตามลิงก์ด้านล่างแล้วก็ตามปกด้านบนหรือทวนกันที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 นะครับไม่สะดวกโทร add ไลน์ทักไลน์มาขอรายละเอียดการซื้อเงื่อนไขการซื้อได้ที่ส.ศักดาสำหรับคลิปนี้ฝาก 1 คันคุณภาพจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ TRD ปี 2020 ขับเคลื่อน 2 ล้อ Black Top หลังคาดำ 999,000 บาท สวัสดีครับ